สวัสดีค่ะ Yaijaa Crochet นะคะ วันนี้ยายจ๋าชวนเพื่อนๆถักน้องตุ๊กตานะคะ ไว้สำหรับห้อยกระเป๋าค่ะ หรือไม่ก็นำไปสำหรับห้อยเป็นตุ๊กตาหน้ารถก็ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับน้องตัวนี้ยายจ๋าจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะคะ คลิปแรกจะเป็นการถักตัวตุ๊กตาส่วนคลิปที่2จะแยกออกไปเป็นการถักเฉพาะของในส่วนของผมนะคะ แบบนี้ไม่ยากค่ะเพื่อนๆสามารถถักตามได้เลย มือใหม่หัดถักนะคะ มาถักน้องตุ๊กตาตัวนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการตัวเล็กกว่านี้นะคะ ก็เปลี่ยนชนิดของใหม่นะคะ มาดูในส่วนของวัสดุที่ยายจ๋าเลือกใช้นะคะ ยายจ๋าใช้เป็นตัวเส้นไหมพรมขนาด4พายธรรมดาเลยค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เราจะถักในส่วนของหัวนะคะ เริ่มต้นทำเมจิกริงนะคะ เสร็จแล้วแถวที่1ค่ะ ขึ้นต้น1โซ่นะคะ ในการถักตัวหัวตุ๊กตานะคะ เราเริ่มต้นในทุกๆแถวที่1โซ่ แล้วก็เวลาที่จบแถวนะคะ เราจะ slip stitch จบแถวในทุกๆแถวนะคะ สำหรับแถวแรกเพื่อนๆทำไปเลยค่ะ single crochet จำนวน6ครั้งลงไปใน magic ring ค่ะเมื่อครบ6นะคะ ก็ slip stitch จบแถวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อกันด้วยแถวที่2โซ่1ค่ะ แล้วถักลงไปหลักละ2ครั้งนะคะ หลักละ2ครั้งวนไปนะคะ ตลอดทั้งแถว ทั้งหมด6ชุดนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วยายจ๋าใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขหมายถึงจำนวนหลักที่เราจะได้เมื่อจบแถวนะคะสำหรับแถวที่2จำนวนหลักที่ได้คือ12หลักนะคะ เมื่อถักจบแถวมาต่อกันแถวที่3ค่ะ หลักแรกนะคะ ทำ1ครั้ง หลักที่2ค่ะ เราทำ2ครั้งนะคะ เราจะถักสลับกันแบบนี้ไปนะคะ 1 2 1 2 วนไปนะคะ ทั้งหมด6ชุด ต่อค่ะ แถวที่4ค่ะ แถวที่4นะคะ เราจะถักหลักละ1ครั้งนะคะ ลงไปใน2หลักแรกค่ะ เสร็จแล้วหลักที่3เราถัก2ครั้งนะคะ หลักที่3ถัก2ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ถักวนไปนะคะ1 1แล้วก็2วนไปจนจบแถว มาต่อกันแถวที่5ค่ะ แถวที่5นะคะ เราจะถักหลักละ1ครั้ง ไปจำนวน3หลัก แล้วเราจะไปถัก2ครั้งลงในหลักที่4นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำตามแพทเทิร์นนี้ต่อได้เลยค่ะ คือ1 1 1 แล้วก็2วนไปจนจบแถวค่ะ มาต่อกันนะคะในแถวที่6สำหรับแถวที่6เราจะไม่เพิ่มขนาดแล้วนะคะ ไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถักลงไปได้เลยค่ะ หลักละ1ครั้งนะคะ แถวหนึ่งมี30หลักนะคะ เราถักวนไปค่ะ จนจบแถวที่30หลัก แล้วเราก็จะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบ30หลักเสร็จแล้วก็ถักต่อจนถึงแถวที่11ค่ะ เมื่อถึงแถวที่11แล้วนะคะ ได้ความยาวที่เราต้องการแล้วต่อไปค่ะ เราจะเริ่มลดหลักนะคะ เพื่อให้ เขางุ้มลงไปนะคะ แถวที่12ค่ะ เพื่อนๆในการถักลดนะคะ เราเริ่มต้นถักหลักละ1ครั้งจำนวน3หลักติดกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปลดหลักลงในแถวในหลักที่4และหลักที่5นะคะ ลักษณะนะคะ ถักแทงลงไปค่ะ พักไว้นะคะ แล้วก็แทงลงไปอีก1หลักค่ะ เกี่ยวขึ้นมามี3ห่วง ปลดพร้อมกันค่ะ ก็จะลดจาก2เหลือ1นะคะ เราทำ เหมือนเดิมค่ะ ถักหลักละ1ครั้งไป3หลักค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลดหลักที่4แล้วก็หลักที่5ค่ะ ปลดห่วงพร้อมกันนะคะ3ห่วง เราถักแบบนี้นะคะ วนไปค่ะ จน จบแถวนะคะ มาต่อกันค่ะ แถวต่อไปนะคะ แถวที่13เราจะถัก หลักละ1ครั้งนะคะสำหรับแถวนี้ หลักละ1ครั้งวนไปจนจบแถวค่ะ ทั้งหมดก็คือ24หลักนะคะ มาแถวที่14นะคะ ต่อแถวที่14แถวนี้เราก็จะลดหลักค่ะ เราถักหลักละ1ครั้งนะคะ2หลักแรกค่ะ แล้วเราจะถักลดในหลักที่3และหลักที่4ค่ะ แทงลงไป พักไว้นะคะ หลักที่4แทงพักไว้มี3ห่วงปลดพร้อมกันค่ะ อีก1รอบนะคะ หลักละ1ครั้ง2หลักค่ะ เสร็จแล้วหลักที่3 4นะคะ ถักลดหลักค่ะ แล้วก็ถักวนไปค่ะ จนจบแถวนะคะ มาต่อกันค่ะ แถวที่15นะคะ แถวนี้ถักหลักละ1ครั้งได้เลยค่ะ วนไปค่ะ จนจบแถวนะคะ พอจบแถวที่15นะคะ ให้เพื่อนๆใส่ใยโพลีเอสเตอร์ก่อนนะคะ ถ้าถักแถวต่อไปเดี๋ยวจะใส่ไม่ได้นะคะ มันจะเล็กเกินไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะให้แน่นนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแน่นมากค่ะ แต่ก็ไม่หลวมเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีการ แต่งในส่วนของลูกตาแล้วก็ ทรงผมนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องใส่ให้แน่นพอดีพอดีนะคะ เพื่อนๆต้องการให้ ลักษณะของใบหน้าเขาเป็นแบบไหนนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ตัวใยเป็นตัว ยัดเข้าไปแล้วก็ทำให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการได้นะคะ ต่อไปค่ะมาต่อกันที่แถวที่16นะคะ แถวที่16ก็จะถักลดนะคะ หลักแรกถัก1ครั้ง หลักที่2และหลักที่3ถักลดค่ะ ถักลดหลักนะคะ ในหลักที่2และ3ค่ะ เราถักวนไปนะคะ6ชุดนะคะ หลักที่1ถัก1หลักที่2และ3ถักลดค่ะ ถักวนไปจนจบแถวนะคะ มาต่อกันแถวที่17นะคะ เราจะถัก ให้เหลือ10หลักนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำลง single crochet นะคะ หลักละ1ครั้งไปจำนวน4หลักติดกันนะคะ ต่อกันนะคะ4หลัก เสร็จแล้วเราจะไปลดในหลักที่5และ6ค่ะ แล้วก็ถักอีก1ชุดนะคะ ก็คือ หลักละ1ครั้ง4หลักค่ะ แล้ว2หลักที่เหลือค่ะ ถักลดหลักนะคะ ถักลดจำนวนหลักนะคะ จาก2ให้เหลือ1ก็เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ เมื่อเสร็จแถวนี้เพื่อนๆก็ใส่ใยเพิ่มเข้าไปนะคะ ให้แน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะถักในส่วนของคอค่ะ อันนี้ เป็นแถวสุดท้ายของส่วนหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะถักในส่วนของคอค่ะ ในส่วนของคอเราก็ถัก หลักละ1ครั้ง วนไปได้เลยนะคะ ทั้งหมด จะถัก3หลักนะคะ แถว จะถัก3แถวค่ะ แถวที่18 19แล้วก็20นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ใยเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีใหม่นะคะ จะมาถักในส่วนของชุดค่ะ ยายจ๋าจะเลือกใช้เป็นไหมสีเหลือบนะคะ เพื่อนๆ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าไม่มีตัวไหมอาจจะใช้เป็นไหมสีพื้นเลือกสีที่ชอบได้เลยค่ะ เป็นไหมพรมเส้น4พายเหมือนกันนะคะ เราก็มาถักต่อค่ะ แถวที่21นะคะ เป็นแถวที่21 เพื่อนๆถัก หลักแรกนะคะ1ครั้งนะคะ เราใช้ลาย single crochet เหมือนเดิมนะคะ หลักที่1ถัก1ครั้ง หลักที่2ถักเพิ่มนะคะ เป็น2ครั้งนะคะ ทำ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ เราถักวนแบบนี้นะคะ 1 2 1 2 ทั้งหมดคือ5ชุดนะคะ จำนวนหลักจะขยายจาก10หลักนะคะ เป็น15หลักค่ะ เมื่อจบแถวที่21ค่ะ ลักษณะการถักนะคะ เราจะถักให้กระโปรงบานออกไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะถักเพิ่ม จำนวนหลักไปในทุกๆแถวค่ะ แถวที่22นะคะ เราก็ถักหลัก ละ1ครั้งไป2หลักค่ะ เสร็จแล้วหลักที่3เราก็ถัก2ครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกันนะคะ สำหรับหลักที่3เราก็ถักวนไปแบบนี้นะคะ จำนวน5ชุดค่ะ ทั้งหมด5เซตนะคะ1 1 แล้วก็2 เมื่อจบแถวที่22นะคะ จำนวนหลักจะเพิ่มขึ้นเป็น20หลักค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแถวต่อๆไปนะคะยายจ๋าจะใส่เป็นแพทเทิร์นไว้ให้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถหยุดดูนะคะหยุด stop ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดดูนะคะ แล้วก็ถักต่อได้เลยค่ะ จนถึงแถวสุดท้ายตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ แถวสุดท้ายเป็นการถักระบายนะคะ ระบายชายกระโปรงค่ะ ง่ายๆค่ะ ก็คือ3โซ่ เสร็จแล้วก็ slip stitch ในหลักถัดไปค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ 3 โซ่ค่ะ แล้วก็ slip stitch นะคะ ในหลักถัดไป เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักวนแบบนี้นะคะ จนจบแถวค่ะ สำหรับแถวชายกระโปรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของกระโปรงค่ะ หัวแล้วก็กระโปรงนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของส่วนแขนแล้วก็ขานะคะ ยายจ๋าจะใช้ตัวลูกปัดนะคะ มาช่วยเพื่อนๆหาลูกปัด ลูกใหญ่ๆนะคะ จะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นตาสำเร็จรูปค่ะ ยายจ๋าใช้เป็นตาสำเร็จรูปมีก้านเสียบนะคะ อันนี้เราจะเอามาเป็นตัว เราถักเส้นโซ่นะคะ ในส่วนของขานะคะ เส้นโซ่ แล้วก็ส่วนแขนก็ถักเป็นเส้นโซ่เหมือนกันค่ะ ความยาวอยู่ที่ 20 โซ่นะคะ เสร็จแล้วลักษณะของการใช้ลูกปัดนะคะ ยายจ๋าจะทำให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ทั้งแขนและขานะคะ ลักษณะการทำเหมือนกันค่ะ ก็คือให้เพื่อนๆร้อยเข้าไปในส่วนของลูกปัดนะคะ แล้วก็ดึงเส้นโซ่นะคะ ลงไปนิดนึง เสร็จแล้วเราล็อกแบบนี้นะคะ ให้เหลือตรงพ้นในส่วนของลูกปัดลงไปค่ะ ทำเป็นมือนะคะ เสร็จแล้วก็ซ่อนปลายไหมกลับขึ้นมาค่ะ แค่นี้เอง ในส่วนของขาสองข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้แขนนะคะ ส่วนของขาก็ทำเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสามารถหาลูกปัดขนาดโตกว่าตรงแขนก็ได้นะคะ อันนี้ยายจ๋าพอดีมีขนาดเดียว ก็เลยใช้ขนาดเดียวทั้ง4อันเลยนะคะ เสร็จแล้วมาดูวิธีการนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าติดในส่วนของแขนให้ดูค่ะ เพื่อนๆซ่อนในส่วนตรงหัวมันจะมีแถวที่เป็นรอย จบแถวนะคะ เพื่อนๆต้องซ่อนไว้ด้านข้างๆนะคะ หรือไม่ก็ข้างหลังนะคะ ในส่วนของด้านหน้าที่ไว้แต่งหน้านะคะ เราจะต้องไม่เห็นแถวที่เป็นแถวจบแถวนะคะ เย็บติดง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูตามได้เลยนะคะ ยายจ๋าติดให้ดูทั้งสองข้างเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็แถวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆก็แทงลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ววิธีการเก็บ ปลายไหมนะคะ เราก็แทงย้อนกลับไปกลับมานะคะ สัก 2-3 รอบค่ะ เพื่อให้เขาอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ แทงกลับไปกลับมานะคะ ก็เสร็จในส่วนของแขนแล้วค่ะ ก็จะออกแนวเป็น ยายจ๋าต้องการให้เขาห้อยออกมาตุ้งติ้งนะคะ ก็เลยทำตุ๊กตาสไตล์นี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของขานะคะ เราก็จะใช้เข็มเล่มยาวนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเข็มเล่มยาวนะคะ ก็ใช้เข็มสั้นได้ค่ะ แต่เพื่อนๆจะต้องดันส่วนหัวให้ยุบลงมานะคะ หรือไม่ก็ไม่ต้องแทงขึ้นไปจนถึงหัวนะคะก็อาจจะซ่อนไว้ด้านข้างหลังหัวนะคะ อันนี้ยายจ๋าพอดีมีเข็มยาวก็แทงขึ้นไปให้สุดจนถึงรูตรงกลางเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงขาขึ้นไปนะคะ ให้จัดความยาวให้สวยงามนะคะ ให้ได้ ลักษณะขายาวพ้นกระโปรงมานะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรงสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนขาเราก็จะให้โผล่ออกมายาวนิดนึงนะคะ อีกขาหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สองข้างแบบนี้นะคะ ทีนี้จะมาในส่วนของการติดตาค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราจะทำให้ตรงช่องที่เราจะเสียบตาสำเร็จรูปตรงนี้นะคะ บุ๋มลงไปนะคะ เพื่อที่เมื่อเวลาเราเสียบตาลงไปก็จะพอดีนะคะ ถ้าไม่ทำบุ๋มมันก็จะนูนออกมาไม่สวยค่ะ วิธีการทำให้บุ๋มนะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องหาตำแหน่งที่เราจะติดตาเสร็จแล้วเพื่อนๆก็แทงไหม ไปที่ด้านหลังหัวนะคะ ใช้ไหมเส้นเดียวกันตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ แทงลงไปแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ดึงลงไปให้เขายุบลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผูก ไหมไว้ที่ด้านหลังหัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเส้นผมปิดหัวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ตัดได้เลย เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าตาเขาก็จะมีช่องบุ๋มลงไป เวลาที่เราเสียบตาลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะลงไปแล้วขึ้นมาพอดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กาวแต้มนิดนึงนะคะ ให้เขาไม่หลุด ทีนี้เราก็จะมาปักจมูกค่ะ ก็ใช้ไหมสีเนื้อเขาเนี่ยนะคะ ปักจมูกก็ไม่ยากค่ะ เพื่อนๆง่ายๆเลยนะคะ ดูตามนะคะ ในส่วนของ หัวตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆว่า ต้องการปรับเปลี่ยนขนาดนะคะ อันนี้ยายจ๋าทำเป็นไกด์นะคะ เป็นแนวทาง ถ้าเพื่อนสามารถนะคะ มีความสามารถปรับแพทเทิร์นได้เลยนะคะ ต้องการให้เขาเล็กลงเพื่อนๆก็ ลดจำนวนแถวลงนะคะ ก็ทำสัก 2-3 รอบค่ะ ก็พอแล้วเราก็ซ่อนปลายไหมได้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ เราก็จะถ้ามองจากด้านข้างเห็นไหมคะ เขาก็จะมีเหมือนเป็นปลายจมูกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วจะปัก ตัวขนตานิดนึงนะคะ ข้างละ2เส้นค่ะ อันนี้เพื่อนๆในส่วนของการตกแต่ง ลูกตานะคะ เพื่อนๆปรับแบบได้เลยนะคะ ถ้าชอบแบบไหนนะคะ ขนตาแบบไหนนะคะเดี๋ยวจ๋าง่ายๆค่ะ ปักให้ เขาดู มีขนตานิดนึงนะคะ ขนตายาวค่ะ ยายจ๋าปักข้างละ2เส้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจ๋าจะ ทำเฉพาะในส่วนของน้องยัง ไม่ทำในเรื่องของผมนะคะ เพราะถ้าผมแล้วก็จะยาวเกินไปนะคะคลิป เดี๋ยวยายจ๋าจะขอแยกเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในการทำผมแล้วมาติด ให้สมบูรณ์นะคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็ทำในส่วนของตัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ในส่วนของขนตานะคะ ได้เรียบร้อยแล้วก็เหลือปากนะคะ อันนี้สีของปากเพื่อนๆก็เลือกหมายสีที่ชอบเลยนะคะ เราปักง่ายๆค่ะ ปากนิดนึงนะคะ ปากนิดจมูกหน่อยค่ะ สำหรับน้องตุ้งติ้งของเรานะคะ เพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อกันเลยนะคะ จะเป็นเรื่องของการทำทรงผมนะคะ สามารถเปิดดูคลิปถัดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าวางไว้ให้เป็นคลิป ที่ติดกันเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะสำหรับ น้องตุ้งติ้งนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ถักไว้ค่ะสำหรับห้อยตัว กระเป๋านะคะ หรือห้อย โชว์ในรถก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ ต้องการเลยค่ะ เมื่อเราปักในส่วนของปากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ น้องตุ้งติ้ง ยังขาดเฉพาะในส่วนของผมแค่นั้นเองค่ะ เพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะสำหรับทรงผมค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ